งานฌาปนกิจ น้องวิรดา วงศ์เทวัญนะครับ ในฐานะพี่ชายนะครับ ขออนุญาตกล่าวประวัติของน้องวิรดาพอสังเขปนะครับ ผู้วายชนม์ ชื่อในวงการที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ วิรดา วงศ์เทวัญ หรือชื่อจริงนะครับ ชื่อว่านางสาวพิมวดี ภูวะรุ่งเรืองหิรัญ ชื่อเดิมก็คือวิรดา อุสุภะ เกิดที่อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นบุตรสาวของคุณพ่อนรงค์ อุสุภะ คุณแม่ทวีป อุสุภะ หรือภายใต้คณะลิเกทวีป ชัยณรงค์ วงศ์เทวัญ มีพี่ชายหนึ่งคนก็คือผมผู้อ่านประวัตินะครับ กุ้ง สุธิราช อุสุภะนะครับ ชื่อเดิมนะครับ หรือทุกคนรู้จักก็คือกุ้ง สุธิราช วงศ์เทวัญนะครับ น้องวิรดานะครับ จบการศึกษาชั้นประถมที่โรงเรียนสรรคบุรี หรือตอนนี้เปลี่ยนเป็นอนุบาลสรรคบุรีนะครับ แล้วก็จบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนคุรุประชาสรรค์นะครับ แล้วก็จบการศึกษาปริญญาตรีนะครับ ที่วิทยาลัยจันทร์เกษมนะครับ วิทยาลัยครูจันทร์เกษมที่นี่นะครับ ก็ในเรื่องของการศึกษานะครับ น้องวิมีครอบครัวนะครับ สมรสกับน้องคิงนะครับ หรือวิชาลาสมชาย ชื่อรัชภาค ภูวะรุ่งเรืองหิรัญ มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน ก็คือน้องวาคิน เด็กชายณัฐกิจ ภูวะรุ่งเรืองหิรัญ วิรดาเป็นเด็กน้อยที่น่ารัก เติบโตมาในครอบครัวลิเก น้องวิเป็นเด็กที่มีอัธยาศัยดี อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นเด็กกตัญญู เติบโตมาในครอบครัวของลิเก ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่จะก้าวมาเป็นนางเอกลิเกคู่กับพี่กุ้ง เพราะว่าตอนที่ขึ้นมาเป็นนางเอกก็ยังเด็กมาก ต้องใช้ความมุมานะที่จะก้าวขึ้นมา จนทุกคนยอมรับทุกคนได้เห็นในความสามารถ และความใฝ่ฝันของเขาก็คืออยากเป็นนักร้อง จนมีโอกาสได้มีผลงานเพลงเป็นของตัวเอง ตั้งแต่อายุ 9 ขวบ ชื่อเพลงที่นอน หลังจากนั้นนะครับน้องวิก็มีโอกาสได้ทำเพลงจริงๆ และคนรู้จักในนามวิรดาอาสยามนะครับ ก็คือเพลงรอฟ้ารักที่ทุกคนรู้จัก ถือว่าชีวิตของน้องวิรดา เขาได้รับความสุขกับการที่เขาได้ทำในสิ่งที่รัก น้องวิเป็นคนขยัน เป็นคนอดออม มีงานลิเกก็จะแบบก็แสดงอย่างเต็มที่ เมื่อยามว่างงานก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ ขายของทุกอย่าง เพื่อให้มีรายได้เข้ามาสู่ครอบครัว จนถึงวันที่เราสูญเสีย คุณพ่อชินรงค์วันนั้นเป็นวันที่ครอบครัวเราทุกข์ใจ เพราะว่าเราคิดว่าพ่อคือหัวใจของทีมงาน แต่ด้วยความรับผิดชอบด้วยความตั้งใจ เราสืบสานทีมงานวงเทวัญเราอยู่ด้วยกันจับมือกันจำได้ว่าครั้งก่อนหลายๆท่านก็อาจจะมาร่วมพิธีงานของคุณพ่อชินรงค์วันแรกที่เรานำพ่อเข้าโรงเย็น วันนั้นเราก็ต้องเดินทางแสดง มอบความสุขให้กับทุกๆคนที่เขาตั้งใจอยากจะเห็น มันก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่เรา รับหน้าที่จากคุณพ่อ ก็ทำให้มันเต็มที่ที่สุด จนถึง สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น เมื่อปี 2566 ในวันที่ คืนวันที่ 29 ธันวาคม วันนั้นน้องวิรดานะครับก็เดินทาง เตรียมตัวที่จะไปงานด้วยกันที่เพชรบูรณ์ แต่มีอาการหนาวสั่น ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ จนถึงเวลาตี 3น้องวิได้เข้าแอดมิท ที่โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอล แล้วก็ จึงได้รู้ว่า น้องวิเป็นโรคไข้เลือดออก ซึ่งผ่านมา เท่าที่ผมได้สังเกต น่าจะมีเวลาประมาณ 7 วันแล้วที่น้องวิได้รับเชื้อแต่ตัวเองไม่รู้เรื่อง ก็ได้แต่ ไป หาหมอฉีดยา ตอนนั้นนะครับ น้องวิ แอดมิท หลังจากนั้น ช่วงเช้าวันที่ 30 ก็ได้ไปเยี่ยมก็ยังมีอาการรู้สึกตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแต่มีความหนาวสั่น ช่วงเที่ยงผมได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมน้อง ตอนนั้นน้องหลับ ก็ให้น้องพักแล้วเราก็เดินทางไปทำงานแสดง และในช่วงเวลานั้นประมาณ บ่ายช่วงบ่ายก็ได้รับทราบข่าวว่าน้องวิมีอาการช็อกหมดสติ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ครอบครัวก็ให้โรงพยาบาลทำอย่างเต็มที่ หลังจากวันนั้นเราก็ย้ายโรงพยาบาลไปบำรุงราษฎร์ รักษาน้องวิอยู่ประมาณ 1 เดือน ก็ สภาพร่างกายกลับมาสู่ภาวะค่อนข้างปกติ แต่ว่ามีอาการสมองบวม ไม่รับรู้ม่านตาไม่ตอบสนอง จน เรารักษากันอยู่1 เดือนแล้วย้ายไปที่โรงพยาบาลศิริราชณ เวลานั้น ทุกๆกำลังใจที่ทุกคนมอบให้ที่รู้ข่าว ก็ส่งกำลังใจกันมา คุณแม่ ทำหน้าที่คุณแม่ได้อย่าง เต็มที่ที่สุด ท่านเฝ้าไม่เคยห่าง จะอยู่โรงพยาบาลไหน น้องอยู่ใน ICU ไม่สามารถที่จะ นอนเฝ้าได้ ก็นอนตาม พื้น ให้ใกล้ที่สุด ดูแลน้อง ให้ได้ใกล้ที่สุด น้องคิงที่เป็นสามีของ น้องวิก็ ดูแลน้องวิไม่ห่าง ในขณะที่ต้องตอบคำถามจาก วาคิน ว่าแม่เป็นอะไร วาคิน ก็เข้ามาเยี่ยมคุณแม่ที่โรงพยาบาลแล้วก็บอกว่าแม่หลับ หลับเมื่อไหร่จะตื่นก็ไม่รู้ จน เราใช้เวลาดูแลน้องวิปีกว่าจนถึงวันที่เราย้าย น้องวิรดา มาที่โรงพยาบาลที่ชัยนาท ที่โรงแพทย์ชัยนาท คุณหมอคุณพยาบาลทุกท่านดูแลเป็นอย่างดีทุกๆโรงพยาบาล แต่แม่ตั้งปณิธานแม่บอกกับน้องไว้ว่า เราจะมาใกล้บ้าน กลับมาบ้าน ถ้าน้องจะหาย ก็ ขอให้หายไปเป็นปกติ แต่ถ้าน้องไม่ไหว กลับบ้านเรา ในช่วงระยะเวลาที่มาอยู่ที่โรงพยาบาล น้องวิก็มีอาการ เปลี่ยนแปลง ในเรื่องของภายในไม่ว่าจะเป็นความดันหัวใจ แต่ด้วยสภาพของน้องไม่รับรู้น้องไม่มีการตอบสนอง หลายๆคน เคยบอกว่า ทำไมไม่ปล่อยน้องไป จะยื้อไปทำไม น้องเจ็บปวด แต่ด้วยความเป็นพี่ความเป็นครอบครัว อย่างที่ทุกคนพูดนะครับถ้าไม่เป็นครอบครัวก็จะไม่รู้ ว่าสิ่งที่เราตัดสินใจนั้น เรา อาจจะเห็นแก่ตัว เยียวยาหัวใจตัวเอง แต่ผมมั่นใจอย่างหนึ่งว่า น้องผมไม่เจ็บปวด น้องไม่ได้รับรู้ น้องก็ยังคงนอนนิ่ง นอนไม่รับรู้หมอจะทำอะไรพยาบาลจะทำอะไร น้องก็ ยังคงนอนเหมือนเดิมไม่มีอาการเจ็บปวดให้เราได้เห็น ซึ่ง เมื่อถึงวาระสุดท้ายนะครับคุณแม่ก็เลย บอกกับน้องว่า ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ลูก ไม่ต้องห่วงพี่ ไม่ต้องห่วงคิง แม่อยู่ตรงนี้ ถ้าหนูจะไป หนูก็ไปเลยลูก ก็ประมาณไม่เกิน5 นาที ทั้งชีพจร ทั้ง หัวใจก็เริ่มแผ่วลง จนวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 น้องวิรดาก็จากไปด้วยอาการสงบ คุณแม่เคยพูดบอกว่า ถึงลูกฉันจะมีความรู้สึกหรือไม่ โดยทางการแพทย์อาจจะมองว่าน้องเสียชีวิตไปแล้ว ขอแค่ กลับมาแล้วเห็น ได้สัมผัส ได้เห็นลูก เขาก็มีความสุขแล้วเขาทำเต็มที่ จริงๆแล้ว เรียงไว้ถ้อยคำไว้แบบสวยงามมาก แต่อยากจะพูดจากความรู้สึก ผมต้องขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับ ที่เป็นเกียรติกับครอบครัววงศ์เทวัญ รักครอบครัววงศ์เทวัญรักน้องวิ รักผม แฟนคลับทุกคนผู้ใหญ่ทุกท่านที่ทราบข่าว ก็มาให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่ เหมือนเราได้รับกำลังใจจากทุกคน ผมว่าที่จังหวัดชัยนาทที่อำเภอสรรคบุรีเนี่ย มันไกลมาก หลายคนมาจาก โคราชมาจาก กรุงเทพใช้เวลาเดินทางไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมง แต่ทุกคนตั้งใจที่จะ มาส่ง ดวงวิญญาณของน้องวิ ให้ไปสู่สุคติ ในฐานะที่ผมเป็นพี่ชาย ขอขอบคุณจากใจสำหรับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาวันนี้ ทั้งท่านประธานฝ่ายฆราวาสท่านประธานฝ่ายสงฆ์ จริงๆแล้ว น้องวิให้เวลาเราทำใจมานานมาก1 ปีครึ่งที่เห็นน้องนอนนิ่งๆ แต่ว่า ทำใจได้ประมาณหนึ่ง พอถึงช่วงเวลาวันนี้มันก็ยังอดที่จะโศกเศร้าไม่ได้ ผม พยายามเข้มแข็งที่สุดเพราะว่าก็เหลือเราคนเดียวแล้ว มีกันแค่2 คนพี่น้อง แล้วก็ต้องเดินหน้า สืบสานลิเก กุ้ง สุธิราช วิรดา จิ้งหรีดขาววงเทวัญ ถ้าเป็นไปได้ผม อยากบอกกับน้องนะ น้องเป็น ที่รักของเรา น้องคือรอยยิ้มของบ้าน เป็นเสียงหัวเราะของเพื่อน และเป็นความสุขของแฟนๆทุกคนที่เราเห็นเขา ผมเชื่อว่าทุกคนที่รู้จักน้องวิ ก็จะรู้สึกว่าวิ อ่อนน้อมตลก โก๊ะโก๊ะ ไม่เหมือนผู้หญิง เขาวางตัวอยู่ในวงการแบบเด็กๆซึ่ง พ่อแม่สอนมาให้เป็นแบบนั้น ผมเองก็ อยากบอกวินะว่า ไม่ต้องห่วงนะ ถึงเวลาของน้องแล้วที่ พ่อจะมารับ ให้ไปอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องห่วงแม่ เราก็จะดูแลแม่ให้ดีที่สุด ไม่ต้องห่วงว่าคิง เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเช่นเดียวกัน หนูคือความภาคภูมิใจของครอบครัว คือน้องวิต่อสู้ด้วยความเข้มแข็ง อยู่เพื่อ ให้แม่ ให้พี่ ได้ทำใจจนถึงวันนี้ ความกตัญญูและความเสียสละมาจนถึงวินาทีสุดท้าย สิ่งที่น้องวิจากไป อาจจะเร็วกว่าควร แต่ยังมีอีกหลายๆอย่างที่รออยู่ สิ่งที่น้องวิฝากไว้บนโลกใบนี้นะครับก็คือความรักที่พวกเราทุกคนจะไม่มีวันลืม ที่ขอให้หนูเดินทางอย่างสงบ ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปอยู่กับพ่อในภพภูมิที่สวยงาม และไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน วิรดา ก็ยังเป็นน้อง ของพี่ ตลอดชั่วชีวิต พี่รักหนูนะ จะบอกว่า <laughs> โทษครับ จะบอกว่า จริงๆแล้วเราครอบครัวเราอะน้อยมากที่จะไป นั่งดูหนังด้วยกันอันนี้ขอนอกเรื่อง วันหนึ่งผมได้ไปดูหนังเรื่องหนึ่งกับน้องวิ ดูหนังเรื่องนี้แล้วรู้สึกว่า คิดถึงพ่อ พาแม่มาดู อยากให้แม่ได้เห็น อยากให้แม่ได้ทำใจในสิ่งที่ติดค้างในสิ่งที่ยังห่วง แม่ยังห่วงพ่ออยู่เสมอ แม่ไม่ยอมไปไหนจะอยู่ที่สระบุรี ลูกจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ แม่จะอยู่กับพ่อจะดูแลพ่อกลัวพ่อเหงา แต่มาถึงวันหนึ่งที่น้องวิป่วย แม่ไม่เคยเรียกร้องที่จะกลับมาอยู่สระบุรี แม่ขออยู่ที่โรงพยาบาลเท่านั้น พาแม่ไปดูหนัง กะว่าแม่จะต้องอิน กะว่าแม่จะต้องนึกถึงพ่อเหมือนเรากับวิ พอแม่ดูหนังเรื่องนี้จบ แม่บอกว่า แม่ไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะสิ่งที่แม่เจอมันหนักกว่านี้ มันเจ็บปวดกว่านี้ ผมว่า แม่ทำดีที่สุดแล้วนะแม่ แม่ดูแลน้องจนถึงวินาทีสุดท้าย แม่ไม่ต้องติดค้างไม่ต้องรู้สึกว่าแม่ทำได้ไม่เต็มที่ แม่ยังต้องอยู่เป็นหลักให้กับผม ต่อไปในวันข้างหน้าให้หลานปาคิน แล้วก็ ขอบคุณกำลังแรงใจอยากให้ทุกคนเมตตาเอ็นดู บ้านวงเทวัญของเรา ปาคินที่จะเติบโตในวันข้างหน้าเขายังไม่ได้รับรู้อะไรมากมายแค่รู้ว่า ตอนนี้ พ่อใหญ่ ขาดนางเอกลิเก และไม่มีใครที่จะเป็นนางเอก นอกจากวิ พ่อใหญ่จะมารับแม่ ขึ้นไปเป็นนางเอกบนสวรรค์ เขารู้แบบนี้ ก็ ฝากทุกๆคนขอบคุณทุกๆคนทุกๆกำลังแรงใจ แล้วก็ขออนุญาต ร้องเพลงให้น้องสักเพลงหนึ่ง อาจจะร้องได้ไม่เพราะวันนี้เพราะว่า ความตื้นตันที่เห็นท่านผู้มีเกียรติมาให้กำลังใจ มันท่วมท้นในความคิดถึงน้องเช่นเดียวกัน เพลงนี้น้องวิร้องเป็นเพลงสุดท้าย ในชีวิตของเขา เขารักเขาชอบเพลงนี้ ขออนุญาตร้องให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะครับ